กระแสที่กำลังเป็นดราม่าอยู่ในตอนนี้นะครับเขาจะจบได้หรือเปล่าสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและวันนี้กลับมาอีกครั้งเป็นศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ต้องมาดูกันว่าทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางกาลาตาสลายเรทเปิดมาวันนี้ 1.25 ช่วงตัว เราต้องมาดูกันนะครับว่าเขาจะสามารถสยบดราม่าไปได้หรือเปล่า แต่ เขาชนะในวันนี้วันถัดไปล่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวเอาวันโฟกัสวันนี้ก่อนแล้วกัน วันนี้เรทเปิดมาที่ 1.25 ช่วงตัว ทั้งฝั่งของแมนยูนี่ก็ต้องบอกเลยว่าแพ้2นัดรวด2นัดรวดแล้วนะครับสำหรับในลีกของเขานะ แล้วก็แพ้เป็นการแพ้คาบ้านอีก ส่วนทางกาลาตาสลายนะ ต้องบอกเลยว่า5นัดหลังสุด ดีจริงๆ ดีจริงๆนะครับ ในวันนี้ก็ต้องบอกว่าขออนุญาตอยู่ไปทางด้านของกาลาตาสลายแล้วกันในวันนี้นะครับ ก็หนึ่งทีมที่น่าเชียร์ไปที่กาลาตาสลายได้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกด้วยกันไปที่หน้าช่องได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านใต้โปรไฟล์ และวันนี้ผม Benzbaball ฝากไว้เท่านี้ครับ